มีคนแอบชอบเราไหมนะคะ มาดูกันนะคะ มีไพ่ให้เลือก2กองพอนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาดูใครเครียดแก้เหงานะจ๊ะ1 2 3ไม่ใช่ มีแค่2นะคะ1 2นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือก อ่ะ มาดูกัน คนที่เลือกกองที่1เป็นยังไงต่อ โอ้ มีคนเฝ้ามองคุณนะคะ แต่ไม่กล้าที่จะแบบว่าออกมานะคะ อยู่หลบอยู่ แล้วก็แอบซ่อนแอบมองเพราะว่ากลัวเปิดเผยมาแล้วคุณไม่คุยด้วย ดังนั้นนะคะ คนคนนี้จะเป็นลักษณะเหมือนคนที่แบบรู้จักกันมานาน แล้วก็แอบชอบมานานแล้วด้วยนะจ๊ะ มาดูกันคนที่เลือกหมายเลข2นะคะ คนคนนี้เป็นใครที่แอบชอบคุณ คนคนนี้เป็นคนรักอิสระรักสันโดษ แล้วก็เป็นลักษณะคนที่มีคู่แล้วนะคะ ที่แอบชอบคุณนะคะ ทำไมเขาไม่เปิดเผยตัวนะ เขาก็แบบเปิดเผยตัวอยู่นะ แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างมันไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ เขาจึงพยายามที่จะ move on แล้วก็ไม่ค่อยให้คุณรู้จริงๆแล้วชอบคุณนะคะ แต่ว่ายังติดอีกคนนึงอยู่สิจ๊ะ ทำไงดี